โย่ฮัลโหลสวัสดีกับผมโอลินจากกูดูอนิเมะเรากลับมาอีกครั้งกับคุยกันหลังดู The God of High School ตอนที่ 6 กันนะครับ รายการที่เราจะมานั่งคุยกันว่า ในตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันสนุก มันไม่สนุก ผมชอบหรือว่าไม่ชอบกันแน่ เนื่องจากตอนที่ผ่านมาเนี่ย เป็นตอนที่โคตรมันสู้กันดุเดือดสุดยอด Amazing Thailand มาก ในตอนนี้จะเป็นยังไงนั้น เรามาเริ่มกันเลย ก็แน่นอนว่าหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยเป็นตอนที่มันโอ้โห Amazing Thailand แล้วก็เป็นจุดจบของช่วง arc แรกของช่วงการแข่งขัน God of High School ในระดับเขตในระดับเมืองโซอะไรก็ว่าไปเนี่ยดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะคาดหวังให้มัน peak เท่ากับตอนที่ผ่านมามันก็คงจะเป็นเรื่องตลกนะครับผม ดังนั้นภาพรวมของตอนที่ 6 นี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเยอะนัก แล้วก็มีแอคชั่นกระปิ๋วกระปิ๋วให้พอมีเป็นพิธี แต่ว่าจะเป็นตอนที่ในเชิงของการปูเนื้อเรื่องในการ set up เนื้อเรื่องของ arc ต่อไปที่กำลังเข้าถึง arc ของการแข่งขันในระดับประเทศว่าจะต้องไปเจอใครบ้างมีการแนะนำตัวละครเยอะแยะมากมาย เยอะมากนะเยอะอาจจะต้องบ่นนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนเขาเรียกว่ามันปล่อยมาให้หมดทุกตัวไปเลยแทนที่เราจะค่อยๆรู้จักทีละชุด 2 ชุดทีละคู่ตัว 2 ตัวอะไรอย่างนี้ เป็นตอนที่มีข้อมูลเยอะมีการเริ่มพูดถึงเรื่องของพลังพระเจ้าทั้งหลายแหละที่เกิดขึ้นในเรื่องว่ามันคืออะไรกันแน่ให้ตัวละครรู้จักมากขึ้นเข้าใจคอนเซปต์ของพลังเหล่านี้มากขึ้น แล้วก็มีเรื่องของกลุ่มองค์กรทั้งองค์กรของปาร์คมูจินที่เป็นชุดสูททั้งตัวของคุณปู่เอง ทั้งตัวของไอ้กลุ่มลัทธิที่อะไรก็ไม่รู้นะที่มีผู้นำมีการแนะนำเหมือนชื่อว่าน็อกสักอย่างอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรกับพวกชุดสูทอะไรนู่นนี่นั่นนะก็เดี๋ยวเรามาค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับผมกับข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เริ่มต้นที่คุยในประเด็นของตัวปู่ก่อนละกันปู่ของพระเอกนะจินแทจินป่ะอะไรประมาณนั้น หลังจากที่ผมแอบมโนไปว่าโอเคกูนกปู่ตายเรียบร้อยแล้วปู่เป็นแค่ปู่คนในอดีตจะไม่โผล่มาในเรื่องนี้อีกแล้ว ก็มีการโผล่มาแล้วก็ได้ปะทะกับพวกลัทธิน็อกซ์นะก็มีการโชว์พลังปู่นิดนึงว่าปู่สามารถเตะแล้วก็ทำให้เป็นแบบพื้นหายไปส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพลังของพวกกลุ่มลัทธิให้เห็นเป็นดาบพระเจ้าที่อะไรไม่รู้นะ ก็เป็นอะไรที่อลังการงานสร้างดี แล้วก็ฉากหนึ่งที่คงต้องคุยกันเยอะหน่อยก็คือฉากที่มันเป็นพวกปาร์คมูจีนพวกแก๊งชุดสูทเนี่ยได้คุยประชุมกันว่าจะทำไงต่อไปดี ตอนนี้มันอัปเดตสถานการณ์เป็นไงบ้าง เราเริ่มคุยจากตรง มันจะมีการแนะนำคำว่า key ขึ้นมาคำว่ากุญแจถ้าแปลเป็นไทยตรงๆ แล้วก็มีเหมือนพูดประมาณว่าคนที่เป็น top 3 คนที่เก่งๆ ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นเหมือนกลุ่มคนที่มีศักยภาพในการรับพลังเทพเจ้าเหล่านี้ ก็เป็นการปูว่า arc ต่อๆไปเนี่ยไอการต่อสู้ต่อๆไปเนี่ยไอพวกพระเอกของเราเนี่ยจะต้องไปเจอกับบุคคลที่มีพลังที่ไม่ธรรมดาและไม่ใช่แค่เรื่องของ martial art อย่างเดียวและจะมีเรื่องของการใช้พลังอภินิหารเยอะขึ้นแน่ๆนะแล้วก็เดี๋ยวคงพวกพระเอกคงได้เรียนรู้อะไรไป แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของกลุ่มลัทธินั่นแหละเนาะไอ้กลุ่มชุดสูทก็คุยกัน มีการบอกว่าตัวของผู้นำชื่อว่าน็อกซ์ซึ่ง จากการสังเกตตีความก็เหมือนว่าตัวละครน็อกซ์เนี่ยจะเป็นที่รู้จักส่วนตัวของพวกแก๊งชุดสูทจะมีภาพที่ไอตัวน้องหัวขาวผิวคล้ำหน่อยเนี่ยจะพูดคำว่าน็อกซ์เหมือนเป็นคนที่เคยรู้จักกันอาจจะเป็นคนในแก๊งชุดสูทมาก่อนแล้วก็ทรยศหักหลังแล้วก็มีประโยคอันนึงที่ตัวของอีแวนพูดประมาณว่าไอ้พวกแก๊งชุดลัทธิเนี่ยแก๊งน็อกซ์เนี่ยก็มีเป้าหมายสิ่งที่ต้องการความต้องการเหมือนกับพวกชุดสูทเหมือนกันดังนั้นแม้ว่าเราจะเห็นว่าพวกชุดสูทมันจะมีความลับอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่ามันจะเปิดเผยกว่าอะไรอย่างนี้กับพวกลัทธิที่เหมือนเป็นแบบพวกใต้ดินดูเร็วๆจังไรกว่าแต่ว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็เหมือนจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างนี่ยังไม่เฉลยก็คงเป็นเรื่องของพลังชิบหายวายป่วงอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วว่าไปนะแต่ว่าก็โอเคมีการบอกว่าเป้าหมายเหมือนกันแล้วก็มีการแอบปูมาว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่คุยประมาณว่าอ่ะหลังจากเหตุการณ์ของมิล่าที่โดนไอ้พวกกลุ่มลัทธิแอบพยายามจะเอาพลังของนางอาจจะขโมยดาบไปใช้อะไรอย่างนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงว่าสถานการณ์ที่แบบมิล่าเจอเนี่ยที่มีพวกกลุ่มลัทธิมาคนเนี่ยก็จะมีที่เมืองอื่นด้วยจะมีกวางดนถ้าเราจำกระโดดข้ามไปถึงตรงภาพสุดท้ายเลยเนี่ยมันจะเป็นภาพเหมือนให้แนะนำว่าทีมเมืองไหนมีใครบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีภาพของกวางดนมั้งถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยแต่ว่าจะพูดถึงว่าเมืองกวางดนที่ภาพของกลุ่มนั้นเนี่ยมันจะเหมือนเป็นชาวสวนชาวไร่กับมีคุณลุงกับโลลิสักอย่างนะก็จะบอกว่าไอ้กลุ่มลัทธิเนี่ยจะมีเหตุการณ์พัวพันกับแก๊งนั้นเหมือนกันไม่แน่ใจว่าเป็นหนึ่งในแก๊งนั้นหรือแก๊งนั้นรวมแกอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีอีกอันนึงคือเจจูอันนั้นแบบโท่งๆเลยว่าทุกคนในทีมนั้นใส่ชุดสูทกันหมดก็เป็นแบบชุดลัทธิไปเลยคือผมแอบส่วนตัวตอนแรกยังไม่เห็นหรอกว่าทีมไอ้กวางโดนหรือเจจูคือทีมอะไรแต่ว่าพอมันบอกว่าทีมพวกนี้มีการเคลื่อนไหวกับเมืองเหล่านี้เนี่ย มันจะมีการแนะนำตัวละคร2ตัวหลักๆที่พอมีหน้าปีตาแล้วก็ดูเก่งเทพในตอนนี้ก็จะมีไอ้ตัวผมจำชื่อไม่ได้แล้วไอ้หัวฟ้าผมยาวๆเนี่ยที่มันเคยโผล่มาตอนที่2โผล่มาในอดีตของไอ้ตัวร้ายตอนช่วงแรกที่ไอ้ช้างน้อยนะที่มันจะพูดถึงว่าโอ้ฉันสู้ไม่ได้ฉันกลัวเหลือเกินฉันกลัวอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นเหมือนมีตัวละครผมยาวจะเอาชนะมันเหนือกว่ามันอยู่อะไรเงี้ยดูถูกมันนู่นนี่นั่นไปไอ้ตัวนี้ก็โผล่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันแม้มันจะไม่ได้โชว์หน้าโชว์ตาแต่ว่าด้วยรูปร่างลักษณะเนี่ยก็แลดูน่าจะเป็นตัวเดียวกันแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครก็คือไอ้ตัวผมสั้นที่หน้าตาบ้านๆหน่อย <laughs> ที่มันจะมีซีนหนึ่งที่เหมือนไอ้ผมยาวกับไอ้ผมสั้นมันจะมาแอบจะต่อยกันนิดนึงเขาเรียกว่าแอบโชว์ skill พลังโชว์ความสามารถตัวเองนิดนึงมีตัวนึงมีหลุมดำกินคนได้อีกนึงมีพลังเป็นไฟอะไรก็ว่าไปนะก็เดี๋ยวดูต่อไปว่า2ตัวละครนั้นเนี่ยจะเก่งเทพแค่ไหนแต่ว่าดูเป็นตัวละครที่พอมีหน้ามีตามีความออร่าความเก่งกาจอยู่ส่วนตัวละครอื่นๆที่โผล่มาในแบบนักต่อสู้คนอื่นๆเนี่ยก็พอมีกิมมิกอะไรเล็กๆน้อยๆแต่คงไม่ใช่ตัวยังไม่ได้เห็นออร่าความเก่งมากายมากนะ ประมาณนั้นถ้าเกี่ยวกับพวกนักแข่งคนกลุ่มอื่นๆ คราวนี้มันจะมีพูดถึงเดี๋ยวไอ้ป้ามูจินเนี่ยมันจะเรียกพวก The Six มานะมาช่วยต้องเรียกกลุ่มคนพิเศษมาต่อกรกับพวกลัทธิ Summon The Six แล้วก็จะมีฉากที่เป็นแนะนำทีละตัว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 ว่าใครเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยมีไอ้คุณตาที่จิ้มขาจิน มียากุซ่ามี homeless อะไรก็ว่าไปเดี๋ยวค่อยๆดูแล้วกันในของพวกนี้อันว่าคือเป็นตอนที่ข้อมูลโปรเยอะมากดังนั้น มันคงไม่มีรายละเอียดลุ่มลึกเท่าไหร่นอกจากเท่าที่เราเห็นว่าหน้าตาเป็นไงจบ แต่ว่าจะมีอันนึงที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจอยู่ ก็คือตัวของคุณลุงที่มันมาจิ้มขาที่ผมมาในตอนนี้เยอะกว่าเพื่อนนะ ตั้งแต่ตอนเดินผ่านกับไอตัวจินตรงทางม้าลาย หรือว่าได้ไปเจอกับตัวปาร์คมูจินที่ในห้องคุยกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยเคยเป็นอาจารย์กันมาก่อนอะไรนี้หรือเปล่า ตรงของคุณลุงคนนี้เนี่ยจะน่าสนใจตรงที่ตอนที่เขาแนะนำเนี่ยเขาจะแนะนำว่ามันจะเขียนว่าเป็น The Six หนึ่งคนที่มีฉายาที่ชื่อฉายาว่า Divine Doctor ซึ่งถ้าแปลแบบง่ายๆก็คือแบบคุณหมอศักดิ์สิทธิ์คุณหมอทรงพลังอะไรที่ก็ว่าไปดังนั้นอาจจะเห็นในคอนเซปต์ของความเป็นหมอหมออะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ถ้าเราจำได้มันมีฉากหนึ่งที่จีนโมริกำลังยืดเส้นยืดสายหรือว่าไปเก็บบอลลูนเนี่ยแล้วจะมีข้อเท้าพลิกอะไรก็ว่าไป แต่ว่าไอตัวผมเรียกคุณตาหมอแล้วกันนะ คุณปู่หมอก็เอาเข็มจิ้มขาแล้วก็ทำให้ขาของจินหายดีอะไรอย่างนี้ แล้วที่ผมพูดทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะไปถึงตรงฉากสุดท้ายของตอนที่มันจะมีการปูก่อนอันนี้แหละโอเคว่าคุณปู่หมอเนี่ยสนใจที่จะฉันอยากจะ train ไอ้เด็กหนุ่มคนนี้ฉันอยากจะ train พระเอกจะ train จินโมริแต่ว่าก็ไม่ได้มีซีนไหนที่เป็นการให้เราเห็นว่ามีการฝึกฝนวิชานี้จริงจังแต่ว่าถ้าเรากระโดดข้ามไปถึงซีนสุดท้ายที่พวกมิล่ากับไอฮันมาปลุกจินไปเที่ยวไปต่อสู้เลยก็ว่าไปเนี่ยแล้วมันยังมีซีนหนึ่งที่อันนี้ผมตีความเองนิดนึงแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ก็คือตอนระหว่างช่วงนี้มันจะมีช่วงเว้น2อาทิตย์ใช่ไหมที่เรื่องมันมีการ time skip เกิดขึ้นว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนตัวละครพวกนี้ก็คงไปฝึกฝนอะไรก็ว่าไปแล้วยังมีซีนที่มิล่าแบบโอ้ฉันเจ็บไหล่จังเลยเพราะฉันฝึกแกว่งดาบมากเกินอะไรอย่างนี้แล้วจินก็ใช้เหมือนเดินมาแล้วก็เอานิ้วจิ้มไหล่จุ้งจิงจังอะไรอย่างนี้แล้วตัวมิล่าก็หายดีแล้วผมก็โอเคนี่เป็นฉากที่น่าสนใจดีเพราะว่ามันเหมือนจะให้เราเข้าใจตีความว่าตอนนี้จินอาจจะได้ไปฝึกวิชากับคุณปู่หมอไปแล้ว แล้วก็มีทักษะพื้นฐานในการแบบรักษาคลายกล้ามเนื้ออะไรนู่นนี่นั่น อันนี้ผมเดาเองนะ แต่เหมือนเรื่องจะให้เราตีความแบบนั้นได้กับฉากเล็กๆตรงนี้มีตรงไหนให้พูดคุยอีกไหมก็ต้องพูดถึงซีนที่พอเป็นเหมือนจะเป็นอารมณ์นิดนึงที่เราอาจรู้สึกเศร้านิดหน่อย ก็คือซีนของตัวโคศกนักพากย์ในตอนกลางตอนเนี่ยมันจะมีตอนที่มิล่าเดินไปช้อปปิ้งอะไรนู่นนี่นั่นแล้วไปเจอตัวของโคศกนักพากย์ใน ใช้ชีวิตกับพ่อแม่พี่น้องครอบครัวอะไรอย่างนี้ ก็จะให้เห็นว่าตัวโคศกนักพากย์เนี่ยเป็นคนตาบอด เหมือนจะโดนพวกกลุ่มน็อกซ์เนี่ยกลุ่มลัทธิเนี่ยส่งนักฆ่ามาซีนรองสุดท้ายเนี่ยเหมือนว่าจะตายอะไรอย่างนี้คือเศร้านิดนึงแต่ว่าคงไม่ได้อะไรมากก็คือเสียดายเพราะตัวละครมันเท่มันน่ารัก แต่ว่าถ้าจะให้กูอินร้องไห้อะไรคงไม่มีทางนะครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตายจริงแค่มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรื่องอาจจะมีการกลับมาของตัวละครเหล่านี้ได้นะเพราะเรื่องนี้มันจะมีซีนอีกซีนหนึ่งเหมือนกันที่ตัวแว่นหัวผมเขียวเนี่ยที่โดนฉากสุดท้ายโดน ไอ้นักฆ่าของกลุ่มลัทธิเหมือนกันฆ่าไปน่าสนใจดีว่ามันจะตายกันกี่คน <laughs> หรือว่าไม่มีใครตายเลยนะแต่ว่าก็จะเริ่มให้เห็นถึงความน่ากลัวความแล้วไอ้ตัวหน้าตาของไอ้ตัวร้ายของไอ้ตัวกลุ่มลัทธิเนี่ยเป็นแบบตัวหน้าตาที่แบบหน้าตาเลวโง่ๆสุดอ่ะมันเหมือนเป็นลูกน้องกิกกี้มากนะก็น่าสนใจว่าคนอื่นจะเป็นไงตอนนี้ในกลุ่มลัทธิเนี่ยที่โผล่มาโชว์สักดาก็จะมี2คนมีไอ้ตัวนักฆ่าในตอนนี้แล้วก็มีตัวไอ้หัวฟ้าบ้านรวยของตอนแต่งงานนะที่โผล่มาแล้วนะครับผมก็ถามทุกคนแล้วกันที่มาดูเอ้ยชอบตัวละครไหนสนใจตัวละครไหนที่ปูกันมาที่แนะนำกันมาตอนนี้เพราะว่าตัวละครเยอะมากนะมีแบบทีมประมาณ7ทีมทีมละ3คน20กว่าตัวแล้วก็มี Summon Six อีก6คนนะก็จะมีตัวละครที่หน้าตาหลากหลายใครชอบตัวไหนลองบอกกันมาได้ส่วนตัวเนี่ยผมสนใจตัว The Six คนหนึ่งที่มันจะเป็นเหมือนผู้หญิงอ่ะมันไม่ได้ให้เราเห็นหน้าตาเป็นไงแต่ว่านางเป็นหนึ่งใน The Six อยู่ในหลังประตูปิดอะไรบางอย่างนะนั่นแหละนะที่เฉพาะที่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวจะได้แบบปรมาจารย์ไวฝูคนหนึ่งโผล่มาในเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปประมาณนั้นมั้งก็ใครลองบอกกันมาแล้วกันชอบตัวละครไหนกันก็เอาว่าประมาณนี้แล้วกันใครมีความเห็นไงรู้สึกไงลองคอมเมนต์บอกกันมาชอบช็อตไหนไม่ชอบช็อตไหนก่อนจากไปก็ขอขอบคุณเราผู้สนับสนุนทุกท่านที่ support ให้กำลังใจกับผมกูดูอนิเมะมาถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งหรืออยากช่วยเหลือกับผมเนี่ยสามารถช่วยสนับสนุนได้ผ่านทาง patreon.com/guduanime หรือว่าการสมัครสมาชิก Membership YouTube ข้างล่างนี้เลยใครสนใจอยากดูอนิเมะฟรีและถูกลิขสิทธิ์ก็อย่าลืมไปใช้บริการอนิเมะแท้ทรูกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้กับผมโอลินจากกูดูอนิเมะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ